อันนี้มันเป็นเป็นมันอะไรครับพี่มัน
เป็นมันห้านาทีครับ
เป็นเป็นมันห้านาทีนะครับ สวัสดีครับพ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่ร้านกล้วยปิ้งนะครับครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านกล้วยปิ้งศรีนวลนะครับ สาขาสองครับ ตลาดนัดครบวงจรนะครับ มีกล้วยปิ้ง มันทิพย์มันย่างราดน้ำเชื่อมนะครับ เป็นเจด้วยนะครับ เจทานได้นะครับ ใครที่ทานเจ อันนี้จะเป็นกล้วยปิ้งนะครับ นี่มาดู อันนี้จะเป็นมันครับ อันนี้เป็น เป็นมันเชื่อมใช่ไหมครับพี่
มันเชื่อมครับ
อันนี้มันเชื่อม นี่มาดูพี่เขาปิ้งปิ้ง ปิ้งแบบเตาถ่านนะครับ นี่ลูกใหญ่ๆสะอาดมากครับ วันนี้พี่เขาอยู่คนเดียว สาขาสาขาอันนี้สาขาสองสาขาแรกอยู่ที่ไหนครับพี่
สาขาแรกอยู่ดีๆมาเช่ครับ
ดีดีมาเช่นะครับ สาขาแรกอยู่ที่ตลาดดีดีมาเช่ครับ อืมครับ ย่างขึ้นร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ทำเองครับผม
ทำเอง นี่พี่เจ้าของร้าน นี่ มาแวะได้เลยครับ ดูพี่เขาย่างครับ อันนี้มันเป็นเป็นมันอะไรครับพี่มัน
เป็นมันห้านาทีครับ
เป็นเป็นมันห้านาทีนะครับ เป็นมันห้านาทีนะครับ เอ่อสีขาวใช่ไหมครับ สีขาวมันห้า
ขาวครับ
ถ้าถ้าเป็นสีสีม่วง
สีม่วงนี่มันม่วงครับ
อ๋อ สีม่วงมันม่วงนะครับ อันนี้จะเป็นกล้วย กล้วย อันนี้ใช้กล้วยอะไรครับพี่กล้วย
กล้วยน้ำว้าครับผม
กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า อันนี้จะขายที่ตลาดเราจะขายตั้งแต่สี่สามโมง
สามโมงครับผม
สามโมงจนถึงประมาณ
อ่าทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
ประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งก็หมด
ใช่ครับ ประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งก็หมดนะครับ เพราะขายดีมากครับ ช่วงนี้ทานเจก็ เป็นเจด้วยนะครับ อันนี้กล้วย สีขาวจะเป็นมันห้านาที สีม่วงจะเป็นมันมันม่วงนะครับ แล้วก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ย่างเตาถ่านจะหอมนะครับ หอมมาก วันหนึ่งนี้ปั้นประมาณกี่ลูกครับพี่
วันหนึ่งทำ สามสิบโลครับผม
สามสิบโล
มันสามสิบโล
มันสามสิบโล
ครับผม
โอ้
มะพร้าวมะพร้าวสิบลูก
มะพร้าวสิบลูก มันสามสิบโล มะพร้าวสิบลูก
กล้วยนี่ก็ประมาณเกือบยี่สิบหวี
กล้วยกล้วยปิ้งนะครับ ประมาณยี่สิบปีนะครับ แต่ละวันนะครับ อันนี้คือสองสาขาใช่ไหมครับ
สองสาขาครับ
สองสาขา โหต้องนั่งปั้นปั้นแบบนานมากเลยครับ ใช้เวลาปั้นเนี่ยลูกค้าก็มาแล้ว
รับอะไรดีครับ
ลูกค้า เตาถ่านก็จะก็จะย่างแบบนานหน่อยนะครับ มันจะได้หอมครับ กลิ่นหอม เจทานได้นะครับ เป็นเจทานได้ครับ
สี่สิบบาทครับ ร้านใหญ่ๆรวมวันนี้ ครับผมครับ
โอเคครับ
ยอดเยอะอยู่คนเดียว
ย่างประมาณกี่นาทีครับพี่ หรือว่าหยุด
ก็อยู่ความเหลืองเหลือง
อ๋อ
พอเหลืองก็พอเลย
เหลืองก็พอเลยนะครับ
ครับสุกแล้ว
ครับ อันนี้สุกแล้วนะครับ
เพราะว่าเรามันเนี่ยเราทำสุกมาแล้ว
อ่า
เรามาย่างเพื่อความหอมแล้วก็
ครับ
เหลืองเป็น
มันนี้เราทำสุกมาแล้วนะครับ พี่บอกว่ามันทำสุกมาแล้ว เราก็มาย่างให้มันเหลืองให้มันหอมครับ ให้มันน่าทาน
ให้มันหอมครับผม
ครับ
มันจะมีความหอมของ มะพร้าวมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมอ่ะ
ครับ จะมีความหอมของมะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
แต่ที่อื่นก็จะใช้มะพร้าวแก่แต่เราใช้มะพร้าวอ่อน
ย่าง อ่า อ่า พี่บอกว่าที่อื่นใช้มะพร้าวแก่นะครับ แต่ที่นี่ใช้มะพร้าวอ่อนนะครับ มันจะเล็กมันจะหอมครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ หัวแต่ร้อนมากเลยนะครับพี่ อันนี้เป็นถ่านวิทยาศาสตร์นะครับ ใช่ไหมครับ ถ่านอัด
ครับผมทานอาแท่งครับ
ถ่านอัดแท่งครับ มันจะไม่ควันนะครับ แต่มันร้อนมากนะครับ ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนมากๆครับ ต้องทนหน่อยนะครับ นี่ ครับ
วันนี้มาคนเดียวก็จะยุ่งๆหน่อย
ครับ วันนี้ วันนี้ เอ่อ พี่เขามาคนเดียว พ่อค้ามาคนเดียว ทุกทีจะมีป้ามาช่วย แม่แม่ ยายมาช่วยครับ ดีลูก ตอนนี้ลูกค้ากำลังเดินครับ คือต้องดูตลอดเวลาครับ ต้องอยู่หน้าเตาตลอด โอเคครับก็จะมี มีมันเชื่อมอันนี้กล่องเท่าไหร่ครับพี่
สี่สิบห้าบาท
กล่องละสี่สิบห้าบาทนะครับได้เยอะมากครับ อันนี้เชื่อม
หาชิ้นนี้หาชิ้นแถวนี้ไม่มีแล้วครับหายาก
ครับ หาชิ้นใหญ่กว่านี้ไม่มีครับหากินยากนะครับมันเชื่อมแบบนี้ อืม
ถ้าจะกินต้องไปเยาวราชเท่านั้นแถวนี้ไม่มีขายครับย่านไหน
อ่า ครับ พี่ก็บอกว่าถ้าจะกินต้องไปเยาวราชเท่านั้นนะครับแถวนี้ไม่มีขายเลยนะครับมันเชื่อมครับ เอาเลือกได้เลยครับเลือกได้เลยครับ
สวัสดีครับ
เลือกได้เลย
ได้นะ มีครับมีครับ
คนละครึ่งก็มีนะครับเข้าร่วมโครงการนะครับนี่เดี๋ยวมามายืนเฝ้าให้พี่เขาครับพี่เขา
ขออนุญาตขออนุญาต
ครับ ก็จะยุ่งๆหน่อยครับขายคนเดียววันนี้
พูดอย่างเดียว
ก็คือทาน <laughs> คือกินเจทานได้นะครับ ถ้าเป็นกล่องนี้กล่องกล่องเท่าไหร่ครับพี่กล่อง
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทนะครับกล่องนี้ครับนี่
ได้เยอะมาก
กล่องนี้กล่องสี่สิบบาทได้เยอะครับ กล่องละสี่สิบบาทนะครับ เลือกผสมกันได้นะครับคละกันได้เลยครับ ขาวม่วงได้เลยครับ หอมมากครับ คือถ้าใครถ้าใครมาเอ่อได้กลิ่นหอมมากนะครับ ย่างหอมมากเลยครับเป็นเตาถ่านครับย่างหอม แวะมาได้เลยนะครับตลาดนัดครบวงจรครับรังสิตนครนายกห้าสิบหกนะครับ ปากทางเข้าวัดจันทร์สุขครับอยู่ซอยที่สี่ครับ ร้านดอกไม้ครับเดินเข้ามาเลยครับ ก็จะมาเจอกล้วยปิ้งศรีนวลนะครับสาขาสองครับ มีกล้วยปิ้งมีมันทิพย์ มีมันย่าง
โอเคครับ
ราดน้ำเชื่อมนะครับ ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆครับ อันนี้จะเป็นมันเชื่อม มันเชื่อมนี่หากินยากมีที่เดียวนะครับต้องไปเยาวราชถ้าอยากกิน อันนี้ทำ อันนี้เป็นมันอะไรครับพี่มัน
มันห้านาทีเอามาย่างครับผม
มัน มันห้านาทีเอามาย่างแล้วก็
เอาไปต้มกับน้ำเชื่อมอีกทีนึงครับ
เอ่อแล้วก็มาต้มใส่น้ำเชื่อม ครับจะได้ความหอม อันนี้จะเป็นกล่องละสี่สิบ อืม ถ้าเป็นถ้าเป็นใส่ถ้วยก็มีนะครับใส่เป็น เป็นถ้วยนี้จะมีถ้วยละเท่าไหร่บ้างครับพี่
ถ้วยก็มีถ้วยละยี่สิบห้าครับผม
อ่าถ้วยละยี่สิบห้าแล้วก็
ถ้วยยี่สิบห้ามันยี่สิบห้าครับ
เอ่อถ้วยยี่สิบห้ามันยี่สิบห้านะครับถ้าใส่ถ้วยอย่างนี้
อ่ากล้วยจะเป็นถ้วยแบบนี้ยี่สิบห้าบาท
ถ้วยแบบนี้ยี่สิบห้าบาท
ถ้าเป็นมันจะใส่ถ้วยนี้
อ๋อถ้าเป็นมันใส่ถ้วยนี้คือยี่สิบห้าบาทหมดนะครับถ้าเป็นกล่องกล่องละสี่สิบบาทได้เยอะมากครับอันนี้จะเป็นคละกันครับ สิบลูกครับ ตกลูกละสี่บาทนะครับ ย่างขึ้นมาใหม่ๆสะอาดนะครับสะอาด น่าทานมากครับ มันม่วง นี่ครับ ฝาก ฝากร้านกล้วยปิ้งศรีนวลนะครับสาขาสองตลาดนัดครบวงจรนะครับ รังสิตนครนายกห้าสิบหกครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับมาแวะได้เลยนะครับ สาขาที่หนึ่งอยู่ที่ตลาดดีๆมาเช่นะครับเปิดขายตั้งแต่กี่โมงครับพี่ตลาดดีๆมาเช่
ดีๆมาเช่ตั้งแต่สามโมงเช้า
ตั้งแต่สามโมงเช้าถึงกี่โมงครับ
อ่า บางวันก็ ถึงทุ่มหนึ่ง
บางวันก็หนึ่งทุ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นตลาดนัดครบวงจรจะบ่ายสามโมงจนถึงทุ่มหนึ่งนะครับอยู่ที่ว่าหมดตอนไหนครับบางทีก็หกโมง ถ้าใครมามาได้เลยครับโทรได้นะครับมีเบอร์โทรสั่งก่อนได้นะครับ สั่งได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าด้วยนะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับขอบคุณครับอืม